อ๋องมาแล้วจ้า
เออ
อ่า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับ game State of Decay สอง โหมด Co-op นะฮะ เหมือนเดิมเจ้าเดิมสองคนเหมือนเดิม ต่อจาก part ที่แล้วเลยที่อ่าเราได้สูญเสียตัวละครไป แต่คลิปนั้นอาจจะลงช้าเพราะว่ามันเป็นคลิปดองน้ำปลา
อืม
เหี้ยปะ มึงทำคนดูผิดหวัง
<laughs> คลิปนั้นมันดองน้ำปลานะ เออแล้วก็มาเริ่มจากอันนี้ อันนี้คือตอนแรกเราอยู่ฐานตรงนู้นเลย เดี๋ยวเปิดแมปให้ ฐานเราอยู่ตรงนู้นเลยฐานเก่าเป็นฐานเล็กๆ แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเสียตัวละครไปแบบเยอะก็เลยแบบ เออ สร้างตัวละครใหม่มาเล่นเลยแล้วกัน แล้วก็นั่นแหละ มาไกลถึงขนาดนี้แล้ว นี่คือไปเล่นนอกรอบมา
นอกรอบหรือมึงลืมอัด
อ่า นอกรอบไม่ได้ลืมอ่านหรอกนอกรอบ แล้วก็เคลียร์พวก Plague Heart ก็เยอะอยู่นะ เพราะว่าไอ้อ๋องมันอยากได้ปืน มันอยากได้ bounty แม่ง
เย่
<laughs> มา
ช่วยผมหน่อย
ช่วยช่วยอะไรอีกไม่ช่วยแล้ว <laughs> ปืนมึงก็มีแล้วไม่ช่วยแล้ว วันนี้เราจะมาไอ้นี่กัน คือเราจะมาอ่าล่าพวก Plague พวก Plague Heart แล้วก็รังซอมบี้อื่นๆกัน อาจจะมีทำ quest ของ เอ็น พี ซี ด้วยมันมี quest เอ็น พี ซี อยู่ quest หนึ่งใกล้ๆบ้านเราเนี่ย แต่อย่าไปทำแต่อย่าไปทำร้ายเขานะอ๋องเราเราจะไม่เป็นคนโหดร้ายนะไหมเราจะเป็นคนดี โอเคปะ
พอดีโลกแบบนี้ต้องสามัคคีกัน
มีภาพ flashback ไหมมีภาพ flashback ตอนนั้นไหม
<laughs>
ฮะไอ้ที่มึงแบบว่าเอาระเบิดนี่เนี่ย
เชิญเชิญผมหน่อย เชิญผมหน่อย
ไปไปเราเตรียมกระทรงกระสุนให้พร้อมเลยแล้วเราจะจะตัดตอนที่เราพร้อมแล้วกันนะ ไป ตามข้าพเจ้ามา เออรออืมรอรั้วบ้านเขาเลย
หลังนี้อ่ะ
เออ หลังเนี้ยแหละ ขอคุยหน่อยฮะ
Make yourself at home.
ใครให้ quest มึงหรือเปล่า ทำไม ทำไมกูทำพันธมิตรกับมันไม่ได้วะ
Yeah, sure.
ซื้อขายได้อย่างเดียวเฮียแล้วก็มีกฎคุกคามด้วย
Sup?
มึ <laughs> งคิดว่ายังไงวะอ๋อง
เออ
อย่าอย่านะ
เฮีย
เราเรามาเพื่อเป็นมิตร
เราเก็บเราเราเลี้ยงมันไว้ก่อน
โอเค โอเคเดี๋ยวมันไว้ก่อน โอเค โอเค
เออ
พิซซ่าอะไรคือพิซซ่าล่ะ
เราเลี้ยงมันไว้ก่อน
อ๋อแหล่งอาหาร
เออแหล่งอาหาร พิซซ่าคือแหล่งอาหาร
Nothing work
เดี๋ยวเราไปนี่อ๋องเราไปตรงรังนี้ก่อนดีกว่ารังซอมบี้เล็กๆแล้วเราค่อยเข้าไปรังไอ้นี่ Plague Heart กู
อืม
mark ไว้ละ
ตัวอะไรวะ
กูรู้แล้วว่ารถรถข้อดีของกูคือรถรถข้อดีกูมันดียังไงเว้ยไอตีกูรู้ละ
ยังไง
มึงเห็นถังที่อยู่ข้างหลังรถกูปะมันคือถังน้ำมันเว้ยมันเตอมันมันใส่น้ำมันได้เยอะเว้ย
ใช่อะ
ใส่น้ำมันซอสได้เลยไงโอ้พี่อ้วนว่ะโอ้ยอ๋อแย่
นี่โอเค
ไหนมึงว่ามึงจะจัดการในตัวนี้ก่อนไงไม่จัด
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวนะ
การล่ะ
ถึงละ
เดี๋ยวเราจัดการไอ้เฮียอ้วนก่อนดีกว่าวะ
เป็นเรื่องที่ดี
มันมันขวางหน้าบ้านเราอะงั้นจัดการแม่งก่อนแล้วกันมึงเจ๋งแค่ไหนเชียววะมึงอยู่ไหนวะ
มันอยู่นี่แล้วเนี่ยมันมาหามาหาไอ้ออกแล้วแหละ
ฮะ
เฮ้ย
ลงรถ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 อย่าให้รถพัง
หายแล้ว ไม่
อุ๊ยเชี่ย
โอ้เชี่ย
กรุงเทพ
reload
เออ
ตาย
เออหน่วย เอ็ม ที เอฟ หน่วย เอ็ม ที เอฟ
reloading
เออหน่วย เอ็ม ที เอฟ หน่วย เอ็ม ที เอฟ
เออล่วงอ้าวไม่ล่วง
finish มัน
เออพี่มันเออ
เออเออเออ
เออไหวเหี้ยกายกรรมกายกรรมจริง
เออ กายกรรม
อ่า
Finally.
เชี่ยกระสุนจะหมด
ๆอ่ะเดี๋ยวนะมึงมึงเกียร์มาเท่าไหร่เนี่ย
กูเตรียมมาเกือบสามร้อยนัดเนี่ยโอ้
หมายถึงไอ้หมาย
ใช่อะ
เออ
ถึงไอ้ออก
เตรียมมาร้อยกว่านัด
อ้าวอ้าว
อ้าว <laughs> ว่าไงโฮมี่
ไอ้เหี้ยมีใคร
เฮ้ยปืนสีเหลืองเฉยเลย
มีใคร
โอ้ยังไม่ทันออกจากบ้านเลย
กลับไปเอาของกลับไปซ่อมของกันไปไอ้เหี้ย
เหี้ย เหี้ยเอ้ยนี่ก็ต้องกูก็ต้องกลับไปเอาของด้วยนะแต่แต่กูกูมีที่ซ่อมอยู่กูมีที่ซ่อมอยู่
เออ เอาที่บ้านดีกว่าเชื่อกูมันยังไปไม่ถึงไหนเนี่ย
ไปเอากระสุนเพิ่มเหรอ
เออไปซ่อมให้ออกมาซ่อมด้วย
เย้ยยังมึงยังไม่ทันไรเลยสัตว์
ดีรถกูเป็นคน
ทางตรงกับทางลาดยาง
<laughs>
อ๋อมึงก็แบบว่าไม่ต้องแบบไปแบบว่าตามใจมันมากขนาดนั้นก็ได้นะวะ
เหี้ย
จริงมึงไม่ต้องไปตามใจมันมากขนาดนั้นหรอกไอ้เหี้ย
อ่ะ
ปล่อย
อืมโอเคลังนี้มีธรรมดาสิบแล้วก็ screamer สาม
เอ้ยอย่าเพิ่งเพื่อนเออ
โอ้โอ
เอ้ามันมีตัววะ
มีมีมีมันอยู่ในบ้าน
ยิงหยอดยิงหยอด ยิงหยอด
โอ้
ยิงหยอด ยิงหยอดยิงหยอด
เหี้ยซอมบี้
ยิงหยอดหยอด หยอดที่หน้ามึงไงไอ้อ๋อง
มึงมึงกดยิง ทีละนัดอยู่
ยิงหยอด
ตั้งมันยิงทีละนัด
ยิงหยอดเออวะ ว่ามีอะไรกัน
โอ้ย เหี้ย
โคตรแม่น
โอเค ในนี้ของกูทั้งหมด
Lucky they didn't see me.
เยี่ย
ของกูอยู่ไหน ไอ้เหี้ยกูเจอแต่ของ
ของกูอยู่นี่กูอยู่นี่
Well, I found something at least.
โอเคมีไอ้นี่ด้วยเคมี เอ้าเหี้ยกระสุนหมึกหมด กูเพิ่งพูดไปว่าอย่าใช้กระสุนกับตัวธรรมดาสัตว์เอ้ย อ่าเฮียปืนล่องหน เออซับโบรซับโบร ซับโฮมี่ เชี่ยให้มาเป็นผู้ติดตามว่ะตามมาได้มาช่วยกันเลย
เออมาตายด้วยกัน
Love and a half.
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่โอเค
เออไม่ใช่แล้วหรอกเราจะได้มีตัวล่อไงอ๋อง
รีบ
เออ
เอาไว้
เอ
travel
อ
จะได้มีคนยิงอีกคนหนึ่งไง
เจอใช่ใช่ใช่
โดน location
เออ
มันให้ไปไหนของ
เนี่ยทางข้างหน้าโอ้ไม่ได้นี่เหรอแค่มารับส่งเฉยๆแย่ว่ะ ตรงรังเพลกพอดีไหมนะโอ้โอ้ โอ้
โอ้คือตรงรังเพกพอดีใช่ไหม
ใช่โอ้
I don't want to be here any longer than I have to.
มันจะช่วยเราใช่ไหม
มันต้องช่วยเราแหละถ้า
แต่มันไม่ได้แต่มันไม่ได้พอดีอะพาแม่งมาส่งบ้านเฉยๆเหี้ย พามันไปหาน้องสาว มันมาตามหาน้องสาว
โอ้ยมีพาไปหาน้องสาวพาไปหาเพกเหรอ
เออใช่เหี้ย ต้องมี
เออ
ค่าแรงนิดนึงถอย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 
เออ
เออมีค่าแรงนิดนึง
ขอย
น้องสาวมันตอนไหนก็ได้
เดียว
เออน้องสาวมันตอนไหนก็ได้เหี้ย
เออ
เออมีค่าแรงค่าแรงนิดหน่อยยืมตัวหน่อยยืมตัวหน่อย
โอ้ย
นะเออ
โอ้ย
เออ
ไม่ได้จี
เดี๋ยวกูเข้าไปเช็ครังก่อนว่ามันรังมันอยู่ไหน
Way too many plague zombies in this part of town.
ตังอยู่นี่
ไอ้บอลรถความไอ้บอลรถความ ไอ้บอลรถความ
ทำไมรถกูคว่ำอ่ะ
This place seems clear for now.
หรือว่ารถมันไม่ความ
โอเพล
But that won't last.
อ๋องอ๋อง มึง
รถความ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเจอตัวกูเจอตัวคานอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อ อะไรกูช่วยอ่องยิงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามันมีมันมีเออเนี่ย
ไอ้เหี้ยอ่องระวัง
เชียยกรถมือเปล่าไอ้สัตว์กูว่ามึงอะไกลพัน กูว่ามึงอะไกลพัน
<laughs> เอ้ยกูไม่ได้กูไม่ได้กลายพันธุ์เว้ย
โอ้
เฮียมึงแม่งแกล้งเป็นมนุษย์
อ๋องกูว่า อ๋อง รังมันอยู่นี่ใช่ไหม
ได้อะ
บอสรังมันอยู่นี่ไหม
อย่าอย่าอย่า รังอยู่นี่รังอยู่นี่อย่าเพิ่ง
อ๋องอ๋องมึงมามึงมากับกูมึงมาเคลียร์ตรงนี้ก่อนแม่งอยู่เป็นกระจุกเลยนะ
เอ้ยไม่ใช่รังตรงนี้ไม่ใช่รังเดี๋ยวนะรังตรงไหนวะ อ๋อรังอยู่ลึกกว่านี้ไอ้เหี้ยเรามาผิดที่ โทษทีโทษที
โอเคงั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องเคลียร์
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องออกออกมาออกมาไอ้เหี้ย
ไม่ต้อง
navigator บอกผิดทางโทษทีโทษที
หน่อยไอ้เหี้ย
อ่า
เกียร์กูหลงทาง
เนี่ยกูคือกูคือหน่วย เอ็ม เอฟ ที ที่ดีเว้ย
โวยเหอะ อ๋องเดี๋ยวมึงเตรียมตัวช่วยไอ้บอสนะเดี๋ยวกูจะขับล่อ
อุ้ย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 โอ้โอ้โอ้ bloater bloater ออกมาออกมาสัตว์ bloater มันอยู่ในบ้าน
อ๋อมึงไปช่วยมัน
เอ๊ะ
Oh, this place is just awful.
เดี๋ยวกูเตรียมตัวล่อ
นี่แล้วบอส
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้ควันหายก่อนแล้วค่อยนี่
โอเค
ห่าเอ้ย bloater ระเบิดใส่ เดี๋ยวกู reload กระสุนให้พร้อมกัน
เออเอาไปช่วยมันเดี๋ยวกูจะเตรียมล่อ
อ่า
แม่งเริ่มมากันละ
ใช่
อ่าหารังแม่งก่อน
พร้อมยิงเมื่อไหร่บอก
เออกูหารังก่อน
เออ
อ่ากูเจอรังแล้วกูเจอรังแล้วอ๋องเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
โอเค
มึงอยู่ตรงฝั่งฝั่งไหน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
อ่ามึงเข้าหน้าต่างมามึงหันอ่าหันหันซ้ายมามึงเจอเลย
เดี๋ยวไปนะ
โอเค
โอเค ยิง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 
อ่า
I think it's almost down.
ไม่ก็
เรียบร้อย
I did it!
โอเค
Plague heart is gone.
กูรอตีนข้างนอกให้อยู่
อุ้ยอะไรวะ
โอ้ยออกมาออกมาก่อนออกมาก่อนมันยังมีควันมันอยู่ข้างในออกมาก่อน
โอ้
ช่วยกูด้วยออกยิงมันที กูปล่อยมันขึ้นรถกูไม่ได้
ที่ไหนอะ
โอเคโอเคกูออกมาละมึงอยู่ไหน เฮียเวนดิโก้ไอสัตว์โอ้โห
เรียบร้อยอี
เฮียเวนดิโก้
บอสมึงมีที่ซ่อมใช่ไหม
มีมี
เออ ไปซ่อมให้กูด้วย
เฮียเวนดิโก้ไอสัตว์โหกระสุนจะหมดแล้วอะไอเฮียไปไปใช้กับไอเฮียตัวธรรมดาเกือบหมดเลยสัตว์
เฮ้ยแถวนี้มีของให้มึงไหมล่ะ
ต้องกลับบ้าน ไม่ <laughs> เป็นไรเดี๋ยวเราจะคลิปได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไหนอะกูกูมีที่ซ่อมรถอยู่อะ
กูกูซ่อมไปแล้วกูซ่อมไปแล้ว
โอเคโอเค
ใครอยากได้อะไรในนั้นไปเอาเลยนะเว้ยเอาให้หมดเลย
โอเค
เอาหมดไอ้
เอาหมด
นี่อะไรวะเนี่ย
บอกเลยว่าเอาหมด
โอ้โห น็อตแปดอันไอ้เหี้ยที่เหลือของมึงหมดเลยบอสไอ้เหี้ยของมึงทั้งนั้นเลยไม่มีของกูกับของไอ้ออกเลย
โอ้ยก็มันวิ่งมาแล้ว
ไอ้ตรง ไอ้ไอ้ตรงไอ้ตรงรังเพลกอะนะคือกูเก็บได้คนเดียวเหรอ เพราะรังเพลกมันมีคน
Reloading
มันอ๋อมันมีคนเก็บไปแล้วเนี่ยว่ะไอ้อ๋องน่าจะเก็บไปละเออเก็บไปหมดละ
Nothing moving about.
ของไม่แต่ของมึงกับของไอ้ออกไอ้เหี้ยของกูอยู่ไหน
ไม่ไม่หมายถึงรังในข้างในรังมันนะน่าไอ้อ๋องน่าจะเอาไปหมดละ
ไม่ทั้งในบ้านทั้งอะไรไอ้เหี้ย
อ่ะกูยังไม่ได้ ไปค้นอะไรเลย
เอายังไม่ได้ค้นเลยเหรอ
อื
อุ้ยเชิด ว้าว มีก๊อกว่ะ
ก๊อกเหรอเก็บมากูจะใช้
ไม่ก๊อกของกูพี่อ่ะ
อีก๊อกอะไร
ฮะ
ก๊อกอะไร
อ่าแป๊บนึงนะ ก๊อก
มัน
ในในเกมชื่อว่า จี ยี่สิบหก เอฟ ดี อี ว่ะ
มามาเอ้ยบอดลมมาคิวว่า
แต่น่าจะน่าจะน่าจะเป็นก๊อกไอขนาดไอเนี้ยขนาดเล็กอะ
สิบเอ็ดก๊อกสิบเก้าหรือก๊อกสิบ
No room
เจ็ด
ขนาดแบบเหมือนขนาดพกแบบเล็กๆอะเหมือนผู้หญิงถืออะ
เฮียเบิร์นผู้หญิง
for that. Next time.
ซ่อมรถให้กูแล้วใช่ไหมไอ้เหี้ย
เออซ่อมแล้วเอาลังเดี๋ยวนะ
ซ่อมซ่อม ซ่อมยังไงวะเนี่ย
Now where am I
เดี๋ยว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 เหรออ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะลังเพลกมันอยู่ตรงนี้ใช่ปะลังเพลกอ๋อมันก็มันก็หมดแล้วนี่
อะไรนะ
ตอนนี้มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วลังเพลกอ่าเดี๋ยวกูขอ
เฮีย
เดี๋ยวกูอ่ารถตู้อยู่ไหนกูจะเอาของใส่ในรถตู้ อันนี้มึงซ่อมอยู่ใช่ไหมเออเราเอาจากหลังรถกูมีอ่ะ ขอคนบ้านให้ครบกันโอเคมีแต่ขวดยา ไปไปไปกลับกลับกลับแคมป์ก่อนกลับแคมป์
อืม
ไปตุนกระสุนก่อน เอ้ยยังไปส่งไอ้เฮียนี่กลับบ้านกัน ส่งไอ้เฮียนี่ไปหาน้องสาวกันเฮียกูลืมเลยโทษทีโทษทีใช้งานแล้วลืม
I think I see the place.
เออถึงบ้านมึงละอืม
I'm almost there. Oh my god.
ไม่ให้อะไรปะ
It's so good to see you.
เหี้ยไม่ใช่
ค้นของค้นของเฮีย ปล่อยพวกเขาตีซอมบี้ไปกูค้นของ
คนทองคนทอง
ว่าเราเจาะยางไอ้บอสดีกว่าไหม
โว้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  อืม
แต่น็อตไอ้เหี้ย
เอ้ยน็อตน็อตคือเงิน เลยนะ เว้ย
They heard that.
รถของดี
เออน็อตคือของดีนะเว้ยเฮียกระเป๋ากูเต็มกูจะเก็บน็อตว่ะ
กูได้น็อตเยอะไปแล้วไอ้
For me?
เหี้ย
Don't mind if I do.
แต่
น็อตมันคือสกุลเงินเลยนะเว้ยในเกมเฮียเนี่ย
ได้ กูรู้กูเข้าใจแต่ไอ้เหี้ยให้กูมาเยอะเกินไปไหม
เฮ้ยอ๋องหลังกระบะว่างปะโอเค กูได้กระสอบกระสุนมา
เจ้าหมดละโอเคยังไม่เต็ม
เชี่ยนี่นี่เล่นเราเล่นมาเจ็ดวันแล้วเหรอเนี่ย มันคือว่าเดย์
โบ๊ทกลับกลับกลับ แคมป์มาก่อนหน่อย
That's not going to fit.
บอสอยากตื่นเต้นอยากตื่นเต้นป่ะ
ตื่นเต้นเฮียเลย ใช่เวลาไหมสัตว์
นั่นไงกองทัพตื่นเต้นด้านซ้ายมือ ไปไป แดงแดงเถือกเลยชื่อ
อืม
กองทัพตื่นเต้นไงว่าแฟนคลับมึงอะที่กำลังนั่งรอดู Home Sweet Home
ตัดออกง่ายตรงเนี้ย ต้องพูดเหรอ
เออ กดสบาย
เย่
โอ้รถพลิกรถพลิกรถพลิกเหี้ยเผ็ดทั้งคัน
ส่งวาตี้ด้วยปะ
เผ็ดทั้งคันเลยสัตว์
วาตี้ตรงนี้เองส่งวาตี้กัน
อ้าวเย่ เย่
สัตว์รถพลิกไอ้เหี้ยเผ็ดทั้งคัน อ่าส่ง bounty
รอ
มึงจะมารับ bounty ตรงนี้ก็ได้เฮียมันมีปืนให้ แต่ว่ามึงต้องทำตามภารกิจที่มันขออ่ะ
ห้าร้อยห้าสิบตัวได้พิสตัลพ่อมึง
Scream kill สองตัว
โอ้
with rifle ซอมบี้
ไม่ใช่ assault นะ rifle
ทำไมกูไม่เอาไรเฟิลมาวะ
<laughs> no at no assault rifle is
Flag kill สิบสี่ตัว
คิว
rifle ไอ้เหี้ย
เชี่ยคิวตัวใหญ่สองตัวได้รีวอลเวอร์โอเค
ไรเฟิล
อันนี้อันนี้ที่กู
สามตัว
mark คือรังเล็กนะ มันจะมี screamer ด้วย
เดี๋ยวกูยิง screamer เอง เหลือได้สามตัว
ถึงละ ถึงรังมันละ ไปไปหน่วย เอ็ม ที เอฟ มันร้องอยู่ข้างใน
เก็บไว้เก็บไว้
เปิดประตู โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอสัตว์
รอให้รอให้รอให้อ๋องอ๋องออกมาอ๋องอ๋องออกมาอ๋อง
แป๊บแป๊บกูค้างค้าง
Barrel incoming!
อ๋องยิงมันสิ มึงยิง screamer สิ เออ
อุ้ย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 
มีอีก มีอีก อยู่ข้างในบ้าน
โอ้ตัว
เข้าไปยิงไอ้อ๋อง เข้าไปยิง เข้าไปยิง
อยู่ไหนไม่เจอ
อยู่ อยู่ตรงบันไดอ๋อเออ เออ
เด็กหนึ่งตัวเคลียร์ได้หนึ่งตัวบอส
เออ เอาไอ้เหี้ยอีกสองตัวมันอยู่ใน มันอยู่ใน area นี้ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์แม่งก่อนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวอีกหนึ่งตัว อ๋อ อยู่นี่
นี่ไง
อ๋อไม่บอสไรเฟิลมันก็ไรเฟิลหมดเลยเว้ยกูใช้ เอ สิบหก เมื่อกี้กูก็ได้เนี่ยเนี่ยกูทำภารกิจเสร็จ
เอาเหรอ
I better take a break.
เนี่ย Return Bounty Hunter ไปเอา อาร์ ซี เก้า
เออมึงก็ขับไปเอาก่อนเลยก็ได้
กูได้ละ
I need a break.
มึงปิงแล้วขับไปเอาก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวค่อยไปเจอที่รังเพลคฮาร์ด
เหี้ยทำไมบอทขึ้นอีกแล้ววะ
เอ้ย นั่นจ้ะ มันมีตัวพิเศษอยู่อะ
ไหน
ไอ้เหี้ยคานอะเออ ลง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 
If I take out the nearest plague lord,
โอ้ยโอ้ย
just clear up.
เอ้ยโอ้ my god
Boulder Boulder อ๋ออ๋อ Boulder ตัวนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะ นั่นน่ะ Boulder Boulder
ไหน
นั่นน่ะน่ะนั่นน่ะ ตัวขาวๆนั่นน่ะ
อ๋อ
เออ
โอเค
Work.
เด็กหนึ่งตัว
กูจะไม่ใช้ปืนฆ่ามึง เด็ดขาด กูจะเก็บกระสุนเอาไว้
ยังเก็บ
อะไรโอ้โหติดเชื้อจนได้
ไม่ไม่เป็นไร ถ้าหลอดไม่แดง
หลอดไม่แดงคือโอเค
มา
มาอีกแล้ว มาอีกหน่อยอีกอีกทีประตูเองอีถอยหน่อย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวไปบ้านนั้นมึงเจอแน่ เนี่ยตรงเนี้ย หน้าบ้านเนี่ย
เหี้ยแล้ว
อ๋อมันคือตรงนี้แหละ
เดี๋ยวเคลียร์ตัวลายทางก่อน
ถ้ามันยิงดีรถกูควันขึ้นได้
อุ้ยเชี่ย
Can't do it.
ใครยิงรถ
โอ้ย อุ้ย
ตีไปเคลียร์ screamer ดิ หน้าที่มึงอะ
จ้า
โอ้ต้องใช้ปืน
อุ้ยเอ้าเกียดสียังไม่ได้ยิง
ยิงไปแล้ว
มันยังมีอีกมันยังไม่ได้มีแค่นี้
อีกตัวอยู่ไหนวะ
อ้าวเรียบร้อย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ขาดอีกกี่ตัว
โอ้ย
เดี๋ยวตัวไหน
หนึ่งตัวอีกหนึ่งตัว ไอ้เฮียแม่งมีมาเข้ามาเพิ่มอีกสัตว์
มีเสียงมันระทึกจังวะ เหลือหนึ่งตัว
อยู่ไหนวะข้างบนหัวหัวเอ้าเฮียจริงด้วย
เออใช่มัน
ลงมามา
ลงมา
เออ
This should mean we don't have to feel so worried about infestations for a bit.
ไอ้เหี้ยกูได้แล้วไอ้ เหี้ย ที่เหลือคือเหลือตัวพิเศษเอตัวประหลาดอีกสี่ตัว
Boring.
โอ้ยเจอของดีว่ะ
อู้ของดี ดอง
ที่ไม่มีของกูเลย
Round that won't last.
จะพังอีกแล้วเหรอ
แม่งขวัญขึ้นอีกอะกูไม่
งั้นมึงมาเอาตอนหลังรถกูกูมี มึงมาเอาหลังรถกู
ของระหว่างรถมึงกับรถกูมึงคิดว่าของใครเน่ากว่ากัน
ของกูวันขึ้นอ่ะ
And I'm out.
ของกูก็ควันขึ้น
ควันดำ
ควันขาวหรือควันดำ
ควันดำหรือควันขาวอ่ะ
รถ
จะบอกจะบอกว่ามึงเอาไปชนซอมบี้กันอีกเหรอ
ตัวที่ตีกันก็ได้ตีควันดำแล้วกูควันขาวอยู่
กูไม่ได้ชน ไม่ได้ชนแต่กูอยากรู้ว่าใครยิงรถกู มันต้องมีใครสักคนอะมือบอลยิงรถกูแน่ๆเฮ้ยเดี๋ยวนะใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวนะกูกูว่ากูเอาที่ซ่อมมานะอ่ะ
บอสบอสบอสไอ้บอสไอ้เหี้ยใช่ตรงนี้ปะเนี่ย
ใช่เลย
ไอ้ตัวเพตรงนี้ไง
ไม่ไม่เพจฮาร์ดก็กระโหลกแดงข้างหลังเราอะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้นี่เอง
อ๋อไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอาไอ้นี่มาเพราะว่าไอ้นี่ที่ซ่อมกูมีไม่พอชิบหายละเหี้ย เดี๋ยวนะกูต้องเอาอะไรวะมันมียาปฏิชีวนะอยู่ตรงนี้
ของเพลงฮะอยู่นี่นี่เอง
อยู่คนเลย
มีแฟร์ปะติ
มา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 เดี๋ยวกูกำลังจะเข้าเข้าบ้านนะ
ใช่
เดี๋ยวกูเตรียมขึ้นรถเรียกตีนะ
ฮอต อ่านี่นี่นี่ตรงนี้พร้อมกระหน่ำยังอ๋องเออรีบค้นรีบค้น
แป๊บนึง
รีบนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะเปิดหวอแล้วนะ
โอเค
โอเค
พร้อมเลย
เล็ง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 
พร้อมเลย
อืม
สามสองหนึ่งเอ้า
Should reload.
เฮ้ยมันจะพ่นมันจะพ่นมันจะพ่น
It's hurting! Don't let up now!
เชี่ย โอ้ โอ้โหมึงเรียกมาซะเยอะเลย
โอ้โห
โอ้
กูรออยู่กูรออยู่กูรออยู่มันตามกูอยู่ตามกูเยอะมาก
ไม่ตีมันตามพวกกูเยอะกว่า
โอ้ไม่ไม่ตีไม่ไม่ของกูเยอะกว่าตี
ไม่ตี
โอ้โอ้โอ้กูจะปันกูจะพันยากูจะพันยา
ไม่ตีมันตามพวกกูเยอะกว่า
เชี่ยเอ้ย
อ่ะ
Better be careful.
โอ้
แย่แล้วออก
Catching the plague would really
ไม่มึงไม่ต้องเปิดหวอละมึงปิดหวอเลยแม่งเรียกมาเยอะมากเลยทีนี้ อ๋องเรามาต้องเราต้องยิงเพกหาให้แตกมันยังไม่แตกเออ
เอ๊ะ
Almost out.
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบแล้วกู โอ้ย
ยืดกดตาย
ไอ้
โอ้ย
โอ้ย
เก็บวัวของนั้นไม่ได้แล้ว
น้ำมัน กล่องนั่นมันอะไรน่ะ
เหี้ย
ของในเพจฮาร์ดกูเอาของในเพจฮาร์ดไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องให้ host เท่านั้น host แม่งอภิสิทธิ์
ไม่ปกติกูยังเก็บได้อยู่เลย
มันจนกว่าหัวหน้ามันจะเก็บไปแล้วไงครั้งหนึ่ง
Now that's heavy.
เกมมึงเก็บไปยัง
เอา เก็บเสร็จแล้วอ่ะเมาเมาของกูเนี่ยเอาเลยเดี๋ยวได้แล้วเอาไปให้หมดไอ้เหี้ยมันมีปืนด้วยเอาไป
เออ มีกระเป๋าแปดด้วยโอ้โหกระเป๋าแปดไม่เอา
โอ้ย เหี้ยเอ้ย
วัดหลังรถมีที่ซ่อมอยู่ใช่ไหม
แม่ง ฮะไม่มี
Already got all I can handle.
ไอถุงปุ๋ยนี่มันคือถุงช่วยเพิ่มวิ่งเหรอวะ
ขนมถุงขนมอย่า พูดโอ้ย
This might be useful.
เอามันคือถุงของเรามา
<laughs> ไออ๋องเอ้ย
เยี่ยมใจเย็นดิ